โอเค
นะคะที่สองก็เป็นไข้หวัดใหญ่จำนวนผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แน่นอนเยอะกว่าโควิดนะคะเนาะจำนวนผู้ป่วยสะสมจนถึงปัจจุบันในปีนี้อยู่ที่ สามแสน กว่าราย สามแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายจากข้อมูลของควบคุมโรคจำนวนผู้เสียชีวิตไม่เยอะนะคะถ้าเทียบกับ
อ๋อทำไมเยอะกว่า อืม อืม
โควิดและโรคอื่นนะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด
โควิด ครับ
รายนะคะซึ่งกลุ่มเสี่ยงสำคัญแน่นอนก็เป็นกลุ่มประชากรที่สูงอายุ สูงอายุของทางอายุรกรรมเนี่ยตัดที่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะอย่าเพิ่งน้อยใจความจริงก็ไม่ได้แก่มากหรอกแต่ว่า
คุณ คุณปอก็เจ็ด
ตัดที่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะเนาะแล้วก็สายพันธุ์หลักก็จะเป็นก็มีทั้ง เอ เอช วัน เอ็น วัน เอ เอช สาม เอช สอง
อืม
เอช ทรี เอ็น ทู แล้วก็ B เป็นวิกตอเรียนะคะซึ่งก็อยู่ในวัคซีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครได้รับวัคซีนก็ลดโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงรวมทั้งลดโอกาสที่จะเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำทุกปีค่ะ
ครับ
นะคะก็ฉีดในช่วงนี้เดือนอะไรนะคะเดือนกรกฎาคมก็ฉีดได้นะฉีดฉีดก่อนเข้าฤดูฝนเช่นเอ่อถ้าย้อนกลับไปหน่อยก็ช่วงพฤษภาเนี่ยก็เริ่มฉีดได้ละ
กรกฎาสิงหา อืมครับ
ค่ะแต่ใครยังไม่ฉีดก็ฉีดตอนนี้ได้นะคะค่ะก็สามารถที่จะลดโอกาสเสี่ยงนะต่อการติดเชื้อคือลดโอกาสติดเชื้อเนี่ยเอาฉีดแล้วยังติดได้นะ คือ ประสิทธิภาพของวัคซีนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลดอัตราการติดเชื้อลงปอดหรือภาวะแทรกซ้อนจนถึงเสียชีวิตเนี่ยได้ประมาณสัก
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าก็แนะนำในกลุ่มเสี่ยงเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือควรจะตรวจ
อ้าว ใช่
swab เอ ที เค นะคะตรวจได้ตั้งแต่ที่บ้านอยู่แล้วเราก็จะได้ทราบว่า
อืมโอ้ตัวตาย เสียงตกใจ
เราติดเชื้อตัวไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มประชากรที่สูงอายุเช่นอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปหรือว่ามีการติดเชื้อเอ่อเอ่อมีโรคประจำตัวที่มีผลต่อภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเช่นเป็นเบาหวานอยู่เดิมเนาะมีโรคไตวายมีตับแข็งตั้งแต่ระยะ B ขึ้นไปกินยากดภูมิอยู่เป็น เอช ไอ วี ที่ ซี ดี สี่ ต่ำกว่าสองร้อยอันนี้ก็จะเข้าเกณฑ์ในกลุ่มของการที่ต้องได้รับยาต้านไวรัสถ้าติดเชื้อ
อืม ครับ
กลุ่มนี้นะคะ